ครับ สวัสดีครับวันนี้บ้านเอกโอชานะครับ จะมานำเสนอ น้ำพริกกะปิ สูตรครัววังอโยธยานะครับ เป็นน้ำพริกกะปิจักรพรรดินะฮะ อร่อยมากฮะ รสชาติเข้มข้น แล้วก็จะมี กากหมูจากวังอโยธยานะฮะ นี้กรอบอร่อยไม่เหม็นหืน วันนี้เราจะมาดัดแปลงทำเมนูอะไรแปลกๆกันบ้างนะฮะ เราจะเอาน้ำพริกกะปิ แล้วก็กากหมู มาทำ ตำถั่วน้ำพริกกะปิ แล้วก็ใส่กากหมู ของวังอโยธยานะฮะ เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะฮะ เริ่มแรกเราก็จะมา ใส่กระเทียมก่อนฮะ พอแหลกได้ที่นะฮะใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนะฮะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงฮะ ไม่ต้องปรุงเข้มมากนะฮะเพราะว่าน้ำพริกกะปิรสชาติค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ นิดหน่อย ก็ตามด้วยพระเอกของเรานะฮะ พริกกะปิ เนี่ยแพ็กเกจมาอย่างดีนะฮะ เครื่องแน่นมากครับ แน่นเลยฮะ ใส่ไปสักช้อนครึ่งนะฮะ ใส่มะเขือเทศหน่อยฮะ ก็ใส่ปูด้วยฮะ พอคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะฮะกากหมู อันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ส้มตำ น้ำพริกกะปิใส่กากหมู ของครัววังอโยธยานะฮะ